สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ พรวิเศษที่เบื้องบนจะมอบให้กับคุณหนึ่งข้อนะคะ คือเรื่องอะไรมาดูกันนะคะ วันนี้พรวิเศษที่เบื้องบนจะมอบให้กับคุณนะคะ ผ่านไพ่สองสำรับนี้นะคะ มาดูหินมหาสะท้อนกันก่อนเข้าเซตใหม่ชุดใหม่นะคะ มีมาสองชิ้นนะคะ รอเจ้าของอยู่ใครจะเป็นเจ้าของนะคะ ถ้าเซตนี้มีมีฐานด้วยนะ ชุดนี้มีฐานด้วยเป็นหินดิบเหมือนกันแต่เป็นหินดิบที่ขัดมันมาให้แล้ว ก็จะสวยงามนิดนึงนะคะ สวยงามที่เอาวางตั้งตามจุดต่างๆ ได้แต่จริงๆอ่ะหินดิบที่ที่ไม่ได้ขัดมันก็วางได้หมดนั่นแหละค่ะ แล้วแต่แล้วแต่กรณีแล้วแต่คนชอบนะคะ ชิ้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท สามสี่สี่สาม นะคะ ชิ้นแรก สามสี่สี่สาม เขาจะได้ความหนา จะมีไพไลท์สวยงาม สวยจริงๆ พลังงานดีจริงๆนะคะ พลังงานดีจริงๆ แล้วชิ้นนี้นะคะ รูปทรงเขาก็เก๋ไก๋เหมือนพีระมิดเลย สามห้าห้าสาม นะคะ เขาจะบางกว่า เขาจะได้บางแต่ได้สูงนะคะ สามห้าห้าสาม สามสี่สี่สาม ไปพร้อมฐานตั้ง หินมหาสะท้อน หินลาพิสลาซูรีสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่รู้เนาะ เป็นหินที่โอ้โหมีมาใช้มาหลายยุคหลายสมัยตั้งแต่ สี่ห้าพัน ปีที่แล้วก็ตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณนะคะ คนที่ที่ส่วนใหญ่อะคนเอ่อเขาเรียกว่ามีมีตำแหน่งมีหน้าที่เป็นกษัตริย์เป็นปุโรหิตเป็นเอ่อผู้นำทางด้านศาสนาต่างๆ เขาต้องมีไว้ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นหินที่ทำให้เหมือนมีวาสนาบารมี ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง และสำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นหินมหาสะท้อนที่แม่หมอ คือพิเศษอะสำหรับแม่หมอนะ คือเขาจะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีกลับคืนไป ใครที่คิดไม่ดีกับคุณอะถ้าเนี่ยถ้าคุณมีมีไว้อะอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อในเรื่องพลังงานนะ เขาจะสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีกลับกลับคืนไป เพราะยุคก่อนยุคโบราณยุคอียิปต์เนี่ยเขาจะเขาจะพกเขาจะใช้กันเข้ามาในชีวิตประจำวันเลย เป็นเครื่องประดับบ้างเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็มีสองชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอเก็บก่อนแล้วกันนะคะ มาแล้วมาดูว่าเบื้องบนท่านจะให้พรอะไรกับคุณ ข้อหนึ่งเป็นพรวิเศษ ข้อเดียวก็คุ้มแล้วเนาะแม่หมอว่าในช่วงนี้ ขอสักพรหนึ่งเถอะแม่หมอ บางคนอาจจะบอกแบบนั้นนะคะ มาดูพลังงานของคนได้รับพรกันก่อนละกัน มาดูพลังงานของพวกคุณกันก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณในช่วงนี้ ขอดูพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ คุณได้แปดดาบว้าวแปดดาบกับแปดไม้เท้าแปดแปดนะ infinity ทักษะ skill ความรู้ในตอนนี้ต้องงัดเอามาใช้ เอามาใช้ ยังไงก็ต้องงัดอะยังไง skill อะทักษะ wisdom ต่างๆอะต้องต้อง คือต้องเอามาเลย ต้องมาใช้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ เพราะไม่อย่างนั้นอะคุณหาทางออกไม่ได้แน่นอนนะคะ ต้องมีทักษะ เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอะไรอีกเพิ่มเติมกับพลังงานของคุณ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมกับพลังงานของคุณค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรแปดไม้เท้าก็ขึ้นมาอีก อืม ชีวิตคุณมีความก้าวหน้านะ จริงๆ ไม่ว่าคุณจะเจอความท้าทายหรืออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามนะ แต่สิ่งที่คุณเห็นน่ะ คุณรู้สึกไหมว่าตัวเองมีความก้าวหน้า คุณรู้สึกไหมว่าตัวเองเติบโตขึ้นน่ะ เติบโตจากอุปสรรคและปัญหา เติบโตจากความท้าทาย เติบโตจากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ที่มันโคตรท้าทาย โคตร toxic ประมาณนี้เลยนะ แต่คุณเติบโต คุณเก่งขึ้น คุณเก่งขึ้นนะคะ The Devil The Devil แล้วก็เจ็ดดาบมีความท้าทายสูงมาก คุณมีความท้าทายสูงมาก ท้าทายกับตัวเองด้วย ท้าทายกับหลายๆอย่างที่คุณไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้ ท้าทายกับอัตตาในใจในตัวของคุณ ความคิด ต่อสู้กับความคิด ต่อสู้กับ โอ้โห ทุกอย่างเลยอะ แม้กระทั่งคนภายนอกก็ต้อง ก็ต้องใช้ความพยายามในการรับมือ ไหนจะรับมือภายนอกแล้วไหนจะต้องมารับมือกับภายในตัวเองด้วย มันก็ชอบโมโหอยู่เรื่อยๆ มันก็ชอบน้อยเนื้อต่ำใจอยู่เรื่อยๆ มันก็ชอบแอบทำให้คุณเสียน้ำตาอยู่เรื่อยๆ ขยายเจ็ดดาบนี่แหละสำคัญที่สุดเลย สำคัญที่สุดในตอนนี้คุณกำลังต่อสู้กับข้างใน ไอ้ข้างนอกอ่ะ แม่หมอว่าเอาอยู่ ข้างนอกจริงๆแล้วเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเราก็มันก็ผ่านไปได้ แต่ข้างในมันอยู่กับเราตลอด สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้เราจะต้องสู้กับมัน ต่อสู้กับอัตตาหรืออีโก้ อีโก้นี่ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือไม่ใช่สิ่งที่ต้องต้องมาโกรธนะว่าใครมาบอกเรามีอีโก้บอกเขาไปเลยเออใช่ คือทุกคนมีอีโก้มันก็คืออัตตา แต่มันจะเป็นในรูปแบบไหน แต่ถ้าเราฆ่าแล้วเรารู้มันอ่ะ คุณจะผ่านไปได้ อืม พลังงานในวันนี้มองเห็นนะ มองเห็นปมบางอย่างในใจของคุณ คุณอาจจะปฏิเสธอีโก้ตัวเองอยู่ก็ได้ มันมันยากเหมือนกัน แม่หมอก็เข้าใจนะ ใครจะมาว่าเราแบบนั้นแบบนี้ ใครจะมาว่าเราไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย มันมันก็ยากที่เราจะทำความเข้าใจได้ เราก็เลยปฏิเสธอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเราปฏิเสธตลอดเวลาปัญหาต่างๆ มันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอด มันก็ไม่ได้ผ่านไปได้ด้วยดีสักที แล้วจะทำยังไงทีเนี้ย เราก็จะต้องมาแก้ให้ถูกจุด ก็คือจะต้องไปเห็นมันก่อนว่ามันมีจริงไหม มันใช่ไหม ไอ้ตัวอัตตาเรานี่แหละมันตัวปัญหา แม่หมอเห็นนะในตอนนี้อัตตาของคุณนะคือตัวปัญหาเลย ตัวปัญหา จะมีใครฟังต่อไหมเนี่ย แม่หมอชุติกรเธอพูดแบบนี้จะมีคนที่กดคลิปหนีไปแล้วล่ะนะ จะมีคนที่กดคลิปหนีไปแล้วล่ะงอนออกไปละ เธอมาว่าฉันมีอัตตาได้ยังไงใช่ไหม แต่คนที่อยู่ต่อคุณจะได้รับพรแน่นอน คนที่อยู่ต่อคุณจะได้รับพรแน่นอน พรที่เบื้องบนจะให้กับคุณ แล้วก็ค่อยมาดูว่าเบื้องบนท่านจะจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับ การแก้ไขปัญหาการหาทางออกให้กับคุณนะคะ ขอดูพรก่อนอันดับแรกเลยแม่หมออยากรู้ว่าเบื้องบนจะให้พรอะไรกับคุณ คุณได้ไพ่หกไม้เท้าคุณ หกไม้เท้า อ่าไพ่แห่งชัยชนะแม่หมอแบบอยากรู้ว่าพรที่คุณจะได้รับคืออะไร คือชัยชนะ อะไรก็ตามที่คุณพยายามที่จะทำ ทุกเรื่องเลยนะคุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องนั้นในตอนนี้โฟกัสอะไรอยู่ โฟกัสอะไรอยู่ที่มันเป็นดูพลังงานที่มันเยอะกับชาวบ้านชาวช่องเขาอะเยอะกว่าเรื่องอื่นๆอะที่ที่กำลังเอาพลังงานของคุณไปโยนไว้ที่สิ่งนั้นเลยอะคุณจะได้รับชัยชนะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นถึงแม้มันจะต้องใช้ความพยายามถึงแม้มันจะต้องใช้ทักษะ มหาศาลแต่คุณจะเอาทักษะ skill ความสามารถศักยภาพของคุณออกมาใช้ยิ่งคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยยิ่งคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเท่าไหร่ทำไมฉันไม่หยุดพักเรื่องนี้สักทีทำไมฉันไม่มีความไม่ไม่หยุดที่จะพยายามทำสิ่งนี้สักที คุณจะได้รู้คำตอบวันหนึ่งแน่นอน และพรที่คุณจะได้รับอ่ะไม่นาน ไม่นานเกินรอนะคะนานสุดเลยก็หกเดือนนี่คือนานสุดเลยนะ ลองลงมาหกสัปดาห์ พีคสุดๆหกวันไม่เกินหกวันเนี้ยคุณจะได้รับชัยชนะคุณจะได้แบบปลดแอกจะได้แบบว่าโอ้โหที่มันอึดอัดอ่ะมันจบแล้วพอแล้วฉันสำเร็จแล้วฉันผ่านไปได้โอ้โหโล่งสักทีแบบนี้เลยพรที่ท่านจะให้กับคุณพรวิเศษที่ท่านจะให้กับคุณนะคะไม่ต้องห่วงว่าสิ่งที่คุณทำจะไม่ประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วก็ The Hierophant เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะท่านพยายามให้กุญแจคุณอยู่เสมอนะท่านพยายามให้กุญแจให้ keyword กับชีวิตของคุณในสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้ท่านให้ keyword อยู่เสมอให้คอยสังเกตให้ดีนะสังเกตให้ดีเลยว่าคุณจะได้รับข้อมูลชุดข้อมูลอะไรที่มันดูซ้ำๆซ้ำๆอ่ะเอาตรงนั้นมาใช้ไม่ใช่เจอสิ่งซ้ำๆแล้วแบบโอ้โหเบื่อจังเลยพูดอะไรซ้ำๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องถ้าเราฟังแล้วเห็นอะไรซ้ำๆช่องนั้นก็พูดแบบนี้ช่องนี้ก็พูดแบบนั้นเออไปดูหนังสือตรงนั้นก็เจออะไรอย่างเงี้ยให้คุณรู้ไว้เลยนั่นคือสัญญาณที่เบื้องบนน่ะเขาจะส่งมาเพื่อ support พรของคุณ เพื่อ support พรของคุณนะคะ keyword อยู่ตรงหน้าคุณ ใครที่คิดว่าตัวเองหาทางออกไม่ได้เลยตอนนี้ตื้อตันหาทางออกไม่ได้อะไม่ต้องไปคิดกังวลละ รับพรนี้ซะ รับพรนี้แล้วก็ปลอดโปร่งไม่ต้องไปกังวลแล้วไม่ต้องไปสนใจด้วยว่าพรนี้จะมาจากไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่ ฉันรับเออแบบฉันรับอะเหมือนได้อาบพรเหมือนเหมือนเหมือนคุณนึกถึงภาพอะน้ำอะคุณอาบน้ำอะจากฝักบัวที่มันไหลผ่านตัวคุณอะจินตนาการภาพไปเลยว่าคุณกำลังได้รับพรผ่านสายน้ำนั้น แค่ช่วงเวลาหนึ่งมันก็ทำให้พลังงานของคุณอะฟื้นคืนขึ้นมาได้ จากพลังงานที่ drop ลงไปต่ำสุดเลยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพลังงานที่สูงขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ อย่าประมาทพลังงานชั่วชั่ววับชั่วแวบที่ที่รู้สึกดีๆนะ อย่าประมาทนะคะ เพราะมันเป็นตัวดึงพลังงานของคุณนะคะสิบดาบ เหตุการณ์เก่าๆ เหตุการณ์เดิมๆ จบ จบ อะไรที่มันไม่ใช่ จบ ตัดจบทุกอย่างเลย สิบดาบเจ็บแต่จบ มันเจ็บหน่อยที่ผ่านมา มันอาจจะรับยากนิดนึงอ่ะ มันอาจจะรับยากไอ้สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆที่เราเคยคิดว่ามันจะ ที่เราเคยคิดว่ามันน่าจะใช่ของเรานะอะไรนะ แล้วมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดพลิกผันขึ้นมา เราเสียบางอย่างไป เราตัดความสัมพันธ์จากบางคน เรารู้สึกว่าคนนี้ toxic หรืออะไรก็ตาม เขาไม่ใช่พลังงานเดียวกันกับคุณ เหตุการณ์นั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่คู่ควรกับคุณ คุณจะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากที่สุด เจ็ดไม้เท้าที่ไม่เหมือนคนอื่น โดดเด่นเฉพาะตัว พรวิเศษเนี้ย พรวิเศษนี้นะ คุณจะได้รับชัยชนะในแบบที่เป็นตัวของตัวเองมากๆ แล้วก็มันไม่เหมือนคนอื่น จริงๆ แม่หมอจะบอกอีกเรื่องนึงอ่ะ ไม่รู้คุณจะเข้าใจหรือเปล่า แม่หมออยากจะบอกว่าบางครั้งเราจะได้รับความมหัศจรรย์หรือพรวิเศษจากเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทีมของเราหรือแต้มบุญหรืออะไรก็ได้ที่เราจะเรียกกันนะ เราไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะมาจากทางไหนอ่ะ จนกว่าเราจะรู้แล้วอ่ะ จนกว่าเราจะได้เจอแล้ว เราถึงจะรู้ว่าอ๋อมาทางนี้นี่เอง ณช่วงย้อนเวลากลับไปอ่ะ เอาเปรียบเทียบ ย้อนเวลาเปรียบเทียบไม่หมอนี่แหละจะไปเปรียบเทียบใครเนาะยังนึกไม่ออก ย้อนเวลากลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว เอาแค่สามปีตื้นๆอ่ะ เอาแค่สามปีที่แล้วแม่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองอ่ะจะมีชีวิตแบบไหน จะเป็นยังไง ชีวิตจะเป็นแบบไหน ไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรารู้สึกว่าเรามีทีม เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามีเบื้องบนที่คอย support คอยดูแลเราอยู่ และรู้สึกว่าจักรวาลอ่ะโอบกอดเรา รู้สึกว่าเราเราอ่ะรู้สึกดีว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ประมาณไม่ไม่ด้อยค่าตัวเอง ไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ไม่เลยอะไรแบบนี้นะ พอเรารู้สึกแบบนั้นน่ะ แม่หมอก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างอ่ะ แม่หมอไม่รู้ว่าเบื้องบนจะ support อะไรแม่หมอบ้าง คือไม่รู้เลย ในหัวคือไม่มีเลย แต่เราเปิดรับอย่างเดียวว่าเดี๋ยวเขาช่วย มึงเดี๋ยวเขาช่วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอเราก็ใช้ชีวิตของเราอะเพิ่มทักษะ เพิ่ม skill เรียนรู้ทุกอย่างเพิ่มเติมในชีวิตให้ให้มากขึ้นอะเหมือนเราอะเติบโตไปเรื่อยๆแล้วกัน พยายามเติบโตไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยวางไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะมาหาหาเราอะว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนอะปล่อยวางเรื่องนั้น แต่เรารู้ว่ามันจะสำเร็จ เรารู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จอะชีวิตอะเรารู้แค่นี้ แล้วพอผ่านมาจนถึงวินาทีนี้แม่หมอก็รู้ว่าเออเขามีช่องทางให้เราจริงๆ เขามีช่องทางมาแบบเป็นร้อยแปด เป็นไม่รู้กี่เส้นทางเลยนะ เราคิดว่าเออน่าจะมาจากทางนี้หรือเปล่า น่าจะมาจากทางนี้ไม่ใช่เลย เขามีมาคือเข้ามาทุกอนู ที่เขาจะสามารถแทรกเข้ามาช่วยเราได้อะ เหตุการณ์ต่างๆ ทุกอย่างเลยเขาแทรกที่จะช่วยเราได้เสมอๆ ดังนั้นนะวันนี้คุณต้องไว้วางใจ ไว้วางใจพรที่คุณจะได้รับ ว่าคุณจะได้รับจริงๆ แค่นั้น แค่นั้นคือจบ คือตัดไปเลย ไม่ต้องมันเอ่อไม่ต้องมาบอกว่าเมื่อไรแล้วจะเนี่ยมันเป็นอัตตาที่ทำให้คุณแบบปิดกั้นตัวเอง ปล่อยโฟ ยืนยัน ใช่ ฉันจะได้รับพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้มโน ไม่ได้เป็นเรื่องโกหก ไม่ได้เป็นเรื่องที่ ที่หลอกลวง ฉันจะได้รับ แล้วทีนี้พอคุณจะได้รับแต่คุณต้องไม่รู้นะว่ามาจากทางไหนอ่ะ คุณจะต้องไม่รู้นะ อันนี้ต้อง get ต้องต้อง get ก่อน แต่ถ้าคุณรู้ว่าเดี๋ยวฉันจะได้รับจากจากการถูกหวยแน่เลย ฉันจะได้รับจากการที่คนนั้นเอาเงินมาให้ ไม่ใช่นะ ถ้าต้องคุณต้องไม่รู้ว่าจะมาจากทางไหน ถ้าคุณไม่รู้เท่ากับ มันเป็นสัญญาณว่าคุณปล่อยโฟ คุณคุณเปิดรับ คุณแบบ allow คือมาเลย มารอบด้านเลย ไม่ไม่ปิดกั้นว่ามันจะมาจากทางไหน ไม่กิดไม่ปิดกั้นว่าความสำเร็จหรือพรหรือสิ่งที่เราต้องการจะมาจากทางไหน นี่คือเคล็ดลับ นี่คือเคล็ดลับที่จะสามารถบอกคุณได้ และคุณจะได้เก็บ เก็บพรวิเศษไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เอาไปหนึ่งข้อก่อน เอาไปหนึ่งข้อก่อน แต่ถ้าผ่านด่านตรงนี้หนึ่งข้อนี้คุณรับได้นะ คุณปล่อยโฟ คุณแบบ ตื่นเต้นอะทุกครั้งอะไม่รู้ว่ามันจะมาจากทางไหนอะแต่รู้ว่าตัวเองจะได้รับมาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะ คุณจะเก็บ เก็บทุกพร คุณจะเก็บทุกความสำเร็จ คุณจะได้เก็บอะมันมีแต่เก็บเกี่ยว สิ่งที่ที่เบื้องบนจะให้กับคุณเนี่ย เริ่มต้นเลยจะประสบความสำเร็จขั้นแรกก่อนที่คุณมีความพยายามที่จะออกจากจุดที่มันไม่ใช่ หรือผ่านเหตุการณ์ที่ไม่โอเคไปได้ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะมีชัย เหนือ ทุกสิ่ง เหนือทุกสิ่งเนี่ยต้องบอกก่อน ไม่ใช่มีชัยมากกว่าคนอื่นเลยมามีชัยเหนืออัตตาในตัวเองด้วย เพราะมันมีไพ่เดวิลขึ้นมาในตอนแรกไง คุณจะมีชัยเหนืออัตตาตัวเอง คุณจะต้องมีชัยเหนือความรู้สึกบางอย่างที่มัน toxic อ่ะ มันติดอยู่ในใจของคุณอ่ะ คุณจะเคลียร์พวกนั้นออกได้ และคุณจะนิ่งกับสถานการณ์ และฉันจะเก็บอย่างเดียว อะไรที่ไม่ใช่ฉันเคลียร์ออก เคลียร์ออกไปเลย อะไรที่ไม่ใช่หมายถึงว่าอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจเสียใจ แม้กระทั่งความรู้สึกของตัวคุณเองนะ บางทีอย่าไปโฟกัสที่คนที่ไม่ใช่ บางทีปัญหามันอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่คน ปัญหามันอยู่ที่ความรู้สึก และการตัดสินเขา เข้าใจไหมคะ บางทีอ่ะคนคนนั้นนะบางทีไม่เกี่ยวหรอก บางทีเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกอ่ะ แต่เราไปพยายามโฟกัสว่าเขาฉันไม่ชอบขี้หน้าเขา ฉันเขาเป็นอย่างนั้น เขาพูดไม่ดี เขาพูดบูลลี่ฉัน เขานู่นนี่นั่น จริงๆปัญหาบางทีมันอยู่ที่เราอ่ะ มันอยู่ที่คุณอ่ะ คุณแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเพราะเขาเรียกร้อง เขาเป็นคนแบบนั้นเพราะเขารู้สึกว่าคุณกำลังจะอยู่เหนือเขาแล้วเนี่ยเนี่ยมันอยู่ที่คุณถ้าคุณมี mindset แบบนี้ปุ๊บเขาไม่สามารถมาทำลายอะไรคุณได้ไม่สามารถมาทำร้ายจิตใจคุณได้อะไรเลยคือคือเขาเข้าไม่ถึงคุณเลยจนเขาว่าไม่ใช่ปัญหาในชีวิตของคุณอีกต่อไป เข้าใจที่แม่หมอบอกใช่ไหมว่าบางครั้งอ่ะปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีมันอยู่ที่ตัวเราและส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆถ้าเราแก้ที่ตัวเราได้คือทุกอย่างมันจบอ่ะ นี่คือแม่หมอพยายามที่จะบอกกับพวกคุณว่าเราไม่สามารถแก้หรือเปลี่ยนสถานการณ์อะไรได้เลยข้างนอกถ้ามันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้คือตัวของเราพอเราเปลี่ยนข้างในปุ๊บภายในเราเป็นยังไงอ่ะภายในภายในเราเปลี่ยนแล้วอ่ะภายในเราดีอ่ะทุกอย่างมันดีมันคือกฎแห่งแรงดึงดูดมันคือกฎแห่งกรรมมันคือกฎแห่งการกระทำการกระทำมีทั้งหมด กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายก็คือการ action น่ะการกระทำแบบ action น่ะ วจีก็คือการพูดอ่ะการพูด การกระทำของการพูดคุณพูดแบบไหนอ่ะคุณพูดดีๆคุณพูดกับตัวเองบอกรักตัวเองเธอต้องสำเร็จเนี่ยมันเป็นวจีกรรมแล้วก็มโนกรรมคือความคิดอ่ะคุณต้องคิดบวกคุณต้องคิดดีมันมีประมาณเนี้ยเซตเซตของมันอ่ะระบบของมันอ่ะมีประมาณนี้แหละให้คุณเข้าไปสู่ระบบให้ได้ก็พอพอเข้าไปสู่ระบบให้ได้ปุ๊บทุกอย่างคุณ hack ได้หมดเลยคุณอยากที่จะเสกอะไรคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จแบบไหนคุณอยากที่จะดึงดูดอะไร คุณดึงดูดได้หมดแล้วพรต่างๆก็จะเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆเหมือนพรหนึ่งข้อเนี่ยจะสามารถดึงดูดพรหลายๆข้อเข้ามาในชีวิตของคุณ และเบื้องบนอยากบอกอะไรอีกคะ Judgment Judgment แล้วก็อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วก็แปดเหรียญ แปดเหรียญขึ้นมีแปดดาบแปด แปดดาบแปดไม้เท้าแล้วก็แปดเหรียญแปดแปดแปดเป็นสัญลักษณ์ของ infinity เป็นสัญลักษณ์ของ ความไม่สิ้นสุด คุณไม่ต้องห่วงว่าชีวิตจะจบไม่จบมันเริ่มต้นใหม่จบจากตรงนี้มันก็เริ่มต้นใหม่คนเราเริ่มต้นใหม่เสมอเสมอ เราเรา คือมันจบเพื่อเริ่มต้น แค่เนี้ยคุณต้องคิดเนี่ย keyword วันนี้มันจบเพื่อเริ่มต้น ตัวตนของคุณไม่ได้หายไปไหนชีวิตของคุณไม่ได้หายไปไหน ชีวิตของคุณยังอยู่เพียงแค่คุณจะต้องเซตชีวิตใหม่บทละครใหม่ อยากได้ชีวิตแบบไหนล่ะไอชีวิตเก่าๆมันจบไปแล้วอะทีเนี้ยเลือกเลิกเออเขาเรียกเลือกเรื่องอ่าเลือกเรื่องที่จะใช้ได้เลย ที่จะเล่นได้เลยคุณจะเล่นชีวิตแบบไหนถ้าคุณจะเล่นแบบเออชีวิตแบบ toxic ฉันจะเป็นคนที่แบบโหดูแย่มากๆอ่ะคุณก็เลือกมันมันเป็น free will ของพวกคุณไงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปเลือกทำไมอะไรชีวิตแบบนั้นน่ะฉันจะเลือกชีวิตดีๆบางคนบอกว่าจะเลือกได้ด้วยเหรอแม่หมอเลือกได้ เลือกได้จากมโน ความคิดก่อน มโนกรรม ก่อน มันเกิดขึ้นจากความคิดก่อน จินตนาการเราคิดว่ามันเป็นไปได้ เราบอกตัวเองทุกวันน่ะ การความคิดเนี่ย ถ้าเราคิดดีปุ๊บเนี่ย เขาจะส่งสัญญาณนะ มันเป็นสัญญาณ เอ่อ ไปลิงก์กันกับจิตวิญญาณของคุณ ไปลิงก์กับพลังงานคือจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ ที่มันเป็นตัวรู้ เป็นผู้รับรู้อยู่อ่ะ เป็นผู้เฝ้าดูและรับรู้อยู่ว่าคุณจะส่งชุดข้อมูลอะไรเข้าไปเนี่ย พอคุณมีความคิดที่บวก ความคิดที่ดี ความคิดที่เป็นไปได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเนี่ย จิตใต้สำนึกของคุณเขาเหมือนยักษ์จินนี่ เขาเหมือนอะไร เขาจะเสกอะไรให้กับคุณก็ได้ นั่นคือความพิเศษนะ คุณรู้ไหม ทีนี้คุณส่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกละ มันต้องส่งดีๆ และเขาจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา นี่คือเรื่องมหัศจรรย์ นี่คือเรื่องที่ความเป็นไปได้ที่คนเขาทำได้จริง และโดยเฉพาะไม่ต้องใครหรอก ไม่หมอนี่แหละ ที่ชีวิตปกติเลยชาวบ้านชาวช่องปกติเลย แม่หมอเป็นแบบคนปกติมากๆ ไม่ได้แบบโอ้โหฉันรวยแบบร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกมันไกลเกินเอื้อม แต่สิ่งเนี้ยแม่หมอไปใช้ชีวิตเหมือนพวกคุณน่ะทำงาน เอ่อ มีครอบครัวอยู่เหมือนพวกคุณนี่แหละ ไม่ได้นอกเหนือจากพวกคุณเลย แต่แม่หมอสัมผัสความพิเศษที่มันได้จากเรื่องนี้ เลยอยากที่จะแบ่งปันด้วยนะคะ แล้วไพ่คุณน่ะออกมาในลักษณะนี้คุณต้องเปลี่ยน awakening คือการตื่น การตื่น การเปลี่ยน การได้เกิดใหม่ ชีวิตของคุณเป็นแบบนั้น คนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอเนี่ยคือชีวิตแต่เปลี่ยน คุณเชื่อไหมว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนได้ตลอด บางทีเราจบจากวงโคจรเก่าๆอ่ะ แล้วมันก็ดีขึ้น พอเราก็คิดว่าวงโคจรนี้จะใช่แล้ว ไม่ใช่ เดี๋ยวมันดีขึ้น มัน มันงอกงาม มัน มันเติบโต อย่าปิดกั้นก็พอ เราคิดว่าตรงนี้คือสุดแล้วล่ะ ตรงนี้คือจุดที่พิเศษแล้วล่ะ คือมันคือจุดประสงค์ในการใช้ชีวิตแล้วล่ะ โอเค มันคือจุดประสงค์เราก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ แต่ว่าจิตวิญญาณของคุณน่ะ ภายในของคุณน่ะ เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา คุณจะเสริมทับความแข็งแกร่งอ่ะ ให้กับตัวคุณได้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง มันต้องเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ จะต้องเติบโตไปเรื่อยๆ เก็บความรู้ในระหว่างทางให้ได้ และนั่นเป็น keyword สำคัญอีกหนึ่งข้อ นั่นเป็น keyword สำคัญ แม่หมอเคยพูดอยู่คลิปนึงว่า เวลาเราจะไป อ่ะภูเก็ตนะ ลองเปลี่ยนจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตบ้าง เวลาเราจะไปภูเก็ตเรานั่งเครื่องไปเนี่ย ไปถึง ไปถึงนั่งเครื่องไปถึงภูเก็ตเลย เราจะไม่รู้ระหว่างทางเลย ว่ามันมีจังหวัดอะไรที่สวยงามบ้าง เราจะต้องผ่านจังหวัดอะไร ตรงนี้เขามีอะไรขายนะ ผู้คนเขาเป็นยังไง ต้นไม้ที่ขึ้นแถบนั้นเขาเป็นยังไง เกษตรเขา คือมันได้อิ่มเอม เรามีประสบการณ์มากกว่าคนนั่งเครื่อง อันนี้เปรียบเทียบบางคนก็จะบอกว่านั่งเครื่องก็ ก็เร็วดี ใช่ มันเร็ว แต่คุณจะไม่ได้ เขาถามคุณ คุณว่า เออ เพชรบุรีอ่ะ เขามีอะไรบ้าง จังหวัดนั้นเขามีอะไรบ้าง สวยไหม เออ ประจวบคีรีขันธ์เป็นยังไง ชุม ชุมพรเป็นยังไง คุณ คุณตอบเขาไม่ได้อ่ะ แต่คนที่แบบ เออ ค่อยๆไปอ่ะ ค่อยๆไปอ่ะ เก็บทุกรายละเอียดไปเลยอย่างเงี้ย คุณจะได้เห็นหมดเลย เออ ตรงนี้เขาเป็นอย่างนั้นนะ ตรงนั้นเขาเป็นอย่างนี้ ผู้คนเขาทำตรงนี้ เนี่ยมันคือประสบการณ์ชีวิต พรในข้อนี้ที่คุณจะได้รับเนี่ยชัยชนะแบบ แบบเล็กๆอ่ะเหมือนเหมือนตกเอาปลาเล็กตกปลาใหญ่เลยพรเนี้ยเล็กมากสำหรับคุณนะ แต่ จะเป็นพรที่ตกพรใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอน ดูใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นสามดาบอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าไปอยู่กับมันมากความรู้สึกเสียใจอ่ะอย่าไปอยู่กับมันเพราะว่าทำไมบอกว่าอย่าไปอยู่กับมันเพราะว่าคุณเจอเหตุการณ์นี้มากี่ครั้งแล้วเราตั้งแต่เด็กๆเราเสียใจเราเสียน้ำตามากี่ครั้ง เราผิดหวังมากี่ครั้งเราน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองมากี่ครั้งเราเจอเราเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้เราเสียน้ำตามาตั้งเท่าไหร่แล้วเราจะจมอยู่กับการเสียน้ำตาไม่ได้ปฏิญาณกับตัวเองเหมือนทุกครั้งที่แม่หมอบอกเราจะต้องปลดแอก ปลดแอกไอ้ความเศร้าออกไปจากชีวิตสักทีปลดแอกไอ้คนที่แบบ จะต้องมาประชันขันแข่งหรือเราจะต้องไปแข่งกับใครเขาปลดแอกไปเลยแล้วแข่งกับตัวเองพอ แข่งกับตัวเองแข่งกับความสำเร็จของตัวเองแข่งกับอัตตาอีโก้ของตัวเองแข่งกับอะไรที่ที่ตัวเราเองอ่ะชอบทำให้เราแบบ เอ่อไปอยู่ในจุดที่เสียน้ำตาคุณแข่งกับตรงนี้แล้วคุณจะได้ชัยแบบชัยชนะที่แบบ เหนือเหนือเหนือกว่าชัยชนะใดๆในโลกใบนี้เดี๋ยวแม่หมอหาไพ่ เอาไปวางไว้ตรงไหนโอเคมาดูไพ่ Oracle เพิ่มเติม แม่หมอรู้สึกดีกับ พลังงานหินลาพีสเมื่อกี้มากเลยคุณพลังงานของเขายังอยู่กับแม่หมอตลอดเลยคุณรู้ไหมเนี่ย มาดูอีกสามใบ ชุมชนคอม community release อืม เป็นอะไรที่เหมือน เหมือนเบื้องบนอะว้าว คุณ abundant เห็นไหมเก็บปลาเล็กกินปลาใหญ่ แต่อันนี้เป็นเป็นนกกินปลา คุณจะได้เก็บ ไปเรื่อยๆอ่ะคุณจะได้เก็บความ ความสำเร็จไปเรื่อยๆแน่นอนคือการันตีเลยนะว่าคุณจะได้เก็บความสำเร็จเก็บชัยชนะของตัวเองไปเรื่อยๆและเป็นวงกว้างมากๆคนที่อยู่ร่วมกันกับสังคมแบบคนเยอะๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจความแตกต่าง คุณต้องเข้าใจความแตกต่างคุณไม่จำเป็นจะต้องให้เขาเหมือนเหมือนกันกับคุณนะแล้วคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันกับเขาทุกคนมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปจนมันกลายเป็นสีรุ้งจนมันกลายเป็นความสวยงามคุณมองรุ้งแล้วคุณรู้สึก ตื่นตระหนกตกใจไหมคุณรู้สึกแบบว้าวไหมเอาจริงๆคนส่วนใหญ่จะว้าวกับรุ้งจะว้าวกับความมหัศจรรย์ของสีที่อยู่บนท้องฟ้าดังนั้นมนุษย์เราก็เป็นแบบนั้นแหละเบื้องบนน่ะเขาก็มองความแตกต่างของมนุษย์ทุกๆคนน่ะเหมือนสายรุ้งไม่ว่าเราจะมองมนุษย์ เอ่อตรงหน้าเราที่มีความต่างอ่ะเราจะใช้อัตราของเราบอกเราเกลียดนะเราโกรธนะคนแบบนี้เบื้องบนจะไปมองว่าเป็นสายรุ้งได้ยังไงจะไปมองว่าสวยงามได้ยังไงแต่เบื้องบนท่านมองเห็นอย่างนั้นจริงๆท่านมองเห็นว่ามนุษย์เราต้องเจอสิ่งนี้สิ่งนี้เพื่อให้รู้ทุกอย่างเพื่อให้รู้ว่ามันมีคนตรงนี้มีคนที่คิดแบบนี้มีคนที่เป็นแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงกับคนตรงนี้เราจะทำยังไงต่อสถานการณ์นี้ถ้าเราโกรธเราเกลียดเราเลิกคบเขาแล้วเราก็ไปเจอคนแบบนี้อีกในอนาคตข้างหน้าเราก็ต้องหนีไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สถานการณ์ที่เบื้องบนส่งมาให้กับคุณเนี่ยเป็นการเข้าอกเข้าใจชุมชนของคุณเข้าอกเข้าใจและมองภาพรวมที่ที่เป็นเป็นกลางที่สุด ให้คุณมองภาพรวมที่เป็นกลางที่สุดว่ามนุษย์เรามันมีความแตกต่างมันจึงเป็นมนุษย์ไงมันจึงมีความสวยงามมันจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีอยู่ตลอดอย่าไปคิดว่าอย่าไปคิดว่าคนไม่ดีทำไมไม่ไม่หมดโลกสักทีอะไรอย่างเงี้ยเออคนคนไม่ดีทำไมไม่หมดโลกสักทีแล้วมันก็ไม่เคยหมดเลยคุณเชื่อไหมแต่เราก็พยายามแบบโอ้โหเราจะพยายามไปตัดสินคนไม่ดี มันก็ไม่หมดแล้วทีเนี้ยไอ้คนไม่ดีเขาไปอยู่ในกลุ่มของเขาอ่ะเขาก็ไปเป็นคนดีของอีกกลุ่มนึงเหมือนกันอย่างเงี้ยดังนั้นน่ะเราบางครั้งเราไม่รู้มุมมุมมองของเราอ่ะมันไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่เบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเห็นที่มันกว้างกว่าเขาเห็นทุกมุมเลยอ่ะ เขาเห็นทุกมุมเลยแม่หมอจะเล่าอีกแล้วนะคุณใครที่ใครที่แบบไม่ชอบให้แม่หมอเล่าต้องระวังให้ดีเพราะแม่หมอจะเล่าแล้วนะเรื่องส่วนตัวมีอยู่มีญาติอ่ามีญาติอยู่คนหนึ่งใช่ไหมเขาอยู่เขาอยู่ต่างเขาอยู่เมืองกรุงอ่าแล้วทีเนี้ยคนบ้านนอก กันนักการเมืองการเมืองคนบ้านนอกอ่ะเขาจะชอบนักการเขาจะชอบพรรคการเมืองนี้มากๆเลยจะชอบกันมากๆเลยพรรคการเมืองเนี้ยนะแต่คนในกรุงอ่ะเขาจะเกลียดพรรคการเมืองนี้มาก พอทีเนี้ยเขาไม่รู้ว่าญาติญาติแถวบ้านนอกอ่ะคือถ้ายกตัวอย่างมีสิบคนอ่ะก็จะชอบพรรคการเมืองสิบคนเลยสิบครอบครัวเลยแต่คนที่อยู่ในเมืองกรุงอ่ะเขาจะชอบอีกพรรคการเมืองหนึ่งบอกวันนั้นเขาก็โทรศัพท์มาหาญาติที่ต่างจังหวัดว่าคุยกันไปเรื่องการเมืองคุยกันไปคุยกันมาเขาก็บอกว่าทำไมไอ้พวกคนที่ชอบพรรคการเมืองนี้ไม่ตายกันไปให้หมดเขาพูดแบบนั้นแล้วทีเนี้ยคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ถึงกับอึ้งและแต่ในใจอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าตายกันหมดอ่ะเธอมาหาใครไม่ได้เลยเพราะญาติเธอจะตายกันหมดเข้าใจไหมมันคือความต่างอันนี้มันมันอาจจะมองเป็นเป็นเป็นเรื่องแบบอาจจะมองเป็นเรื่องสนุกสนุกนะแต่แม่หมอแม่หมอก็เลยเห็นว่าเออมันคือความแตกต่างพอมันผ่านไปในช่วงนึงปุ๊บไอ้ช่วงนั้นอ่ะมันช่วงเท่าไหร่ห้าปีสิบปีหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้การเมืองก็จะรุนแรงมากใช่ไหมเออก็ทีนี้ก็ผ่านไปได้ครอบครัวก็ยังคงเป็นครอบครัวญาติก็ยังคงเป็นญาติก็ยังไปมาหาสู่กันเมื่อเราเบาเราเบาตัดสินเราเบาเอ่อใช้ mindset ของตัวเองไปบีบบังคับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรา ทุกข์น้อยลงเหมือนกัน อันนี้คือเปรียบเทียบเฉยๆ เปรียบเทียบเฉยๆนะคะ แล้วตามนี้ก็คือคุณอ่ะจะต้องปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ไปบ้าง อะไรที่แบบคนที่แบบเห็นต่าง คนที่มองเราต่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยเขาไปเถอะ แล้วเราจะอยู่กับพวกเขาได้แบบสบายใจ ดูพวกอยู่กับพวกเขาได้แบบไม่อึดอัดเลยนะคะ ไม่อึดอัดเลย โอเค แล้วก็จะมีแต่ความ abundance อุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ มีน้องนะคะเนี่ยส่งมาให้แม่หมอนะคะ มีเป็นสร้อยด้วยอะไรด้วยนะ สวยงามก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนนะที่ส่งมาที่แม่หมอเอ่ยไปตั้งแต่คลิปเมื่อวานนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ในการสนับสนุนทั้งโอนเงินเข้าในบัญชีทั้ง Super Thanks ทั้งดู ทั้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็โอ้โหเยอะแยะมากมายมาไว้วางใจในการเรียนคอร์สอ่านไพ่คอร์สตื่นรู้นะคะแม่หมอก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีที่รู้จักพวกคุณทุกๆคนขอพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนทีมของแม่หมอนะคะแล้วก็พลังงานของตัวแม่หมอเองพลังงานของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอย support ครูบาอาจารย์ของแม่หมอเนี่ยขอให้ส่งไปถึงพวกคุณขอให้พวกคุณได้รับพลังงานดีๆกันทุกคนนะคะมีความสุขและก็เติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะขอบคุณมากค่ะ